ผมจะสรุปประเด็นทองคำแบบนี้นะครับ แล้วก็กรอบราคาตัวนี้เนี่ยนักลงทุนสามารถใช้ในการเทรดวันที่ สิบสอง ได้เลยนะครับ ซึ่งตรงกับวันจันทร์ครับทุกท่าน ทองคำสรุปแบบ Top Down Analysis นะครับนักลงทุนครับจากระดับภาพใหญ่ก่อนแล้วก็ย่อตัวลงมา ภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยหน้า buy เนี่ยบอกได้คำเดียวชัดสั้นๆ ชัดๆเลยนะครับว่ายังไม่เสียหรอกครับ คือหน้า buy เนี่ยยังสามารถลุ้นได้ ไม่ได้มีอะไรน่ากลัว เพราะนักลงทุนดูนะครับว่าเวลาที่ราคาทองคำเกิดการย่อตัวลงมาเนี่ยเขาจะลงมาอยู่ใกล้ๆแถวๆประมาณระดับ สองพัน แล้วก็จะมีแรงช้อนซื้อเนี่ยดีสลับกลับขึ้นไปตลอดเวลาเลยทำให้โดยภาพรวมแล้วราคาทองคำแม้ว่าจะมีการปรับตัวลงจริงแต่ก็ไม่สามารถทำโลใหม่ได้เลย นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าราคาทองคำถ้าไม่หลุดจากบริเวณโลตรงนี้เนี่ยผมว่าเรายังสามารถลุ้นในการขึ้นได้ แต่การจะขึ้นในภาพใหญ่ได้เนี่ยมันก็จะต้องผ่านฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนครับ ถ้าทะลุฝั่งนี้ขึ้นไปได้ หน้า buy ก็จะกลับมาอย่างชัดเจน ถ้าทะลุตรงนี้ลงมาได้หน้า sell เนี่ยจะเหลือพื้นที่ในการลงอีกเยอะมากเลย แต่ถ้าถามผมในตอนนี้นะครับว่าคุณเห็นอะไรไหมที่จะทำให้ทองคำลงได้ลึกขนาดนั้น ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ายังไม่เห็นนะ ปัจจัยที่จะทำให้ทองคำลงลึกขนาดนั้น บางท่านอาจจะเริ่มสงสัยครับก็ถามว่าแล้วปัจจัยทางด้านเทคนิคกับคุณมันมันลงได้ไหม ปัจจัยทางด้านเทคนิคเนี่ยสามารถลงได้นะ ลงแบบว่าไหลเลยครับ ไม่ต้องมีข่าว แต่ว่าลงสุดๆเลยเนี่ยผมให้แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด อันนี้คือเต็มที่ของผมแล้ว แล้วก็แจ้งกับนักลงทุนก่อนเลยนะครับว่าโซนน้ำเงินตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณลงมาได้ยังไงผมรับ buy แน่ๆอยู่แล้วครับทุกท่าน โซนตรงนี้คือเป็นโซนเฉลี่ย buy เลย เพราะว่ามันเป็นโซนสุดท้ายก่อนที่โครงสร้างหน้า buy ในภาพใหญ่ๆเนี่ยมันจะเริ่มเกิดรอยร้าว ดังนั้นนะครับนักลงทุนคนที่ติด buy อยู่ที่บริเวณด้านบนเนี่ยเขาก็จะถามผมว่าพี่ต้องกลัวไหมคุณพี่ต้องกังวลใจอย่างตอนนี้ คือถ้านักลงทุนไม่ได้ overtrade นะ ก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยครับ ความน่ากลัวอย่างเดียวเลยของราคาทองคำหน้า buy คือการที่ลงแรงมากจนหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หรือว่าเข้าไปอยู่ในโซน สองพันสิบหก ตรงนี้เนี่ยเราจะเริ่มหวาดเสียวหน่อยๆแล้วครับทุกท่าน พอจะมองเห็นภาพหรือยังนักลงทุนครับ ดังนั้น คนที่เทรดหน้า buy และติดดอยอยู่ตอนนี้เนี่ยเขามีสิ่งที่จะต้องทำนะ ไม่ใช่ว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ สิ่งที่เขาเหล่านี้จะต้องทำคืออะไร คือการประเมินความเสี่ยงเผื่อให้ผมนิดหนึ่งว่าถ้าราคาทองคำเนี่ยมันดันลงมานะครับนักลงทุนครับ แล้วมันลงมาอยู่ในโซนน้ำเงินด้านล่าง เขาจะออกไม้แก้ยังไงดี เนี่ยครับเดี๋ยวผมเสริมแนวตรงกลางให้ แนวตรงกลางนี้เนี่ยก็คือราคาประมาณ สองพันสามร้อย นักลงทุนจะต้องมาเฉลี่ยออกไม้แก้ในโซนนี้เท่านั้น เพราะว่าถ้าหลุดตรงนี้ไปได้เนี่ยบอกได้เลยว่าทองเนี่ยขึ้นยาก แทบจะไม่ขึ้นแล้วนักลงทุนครับ คือจะต้องมีปัจจัยใหญ่จริงๆทองถึงจะขึ้นได้ แต่ตอนนี้เนี่ยมันยังพอมีลุ้น และ ก็เตรียมเงินเผื่อไว้ด้วย ถ้านักลงทุนออก overtrade ไป แต่เอาจริงๆนะครับ โซนน้ำเงินด้านล่างเนี่ยมันเป็นโซนของการแก้ไม้ก็จริงอยู่ แต่ผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำนะ ที่นักลงทุนจะต้องมาออกไม้แก้ ถ้าไม่อยากจะพิจารณาแบ่งคัดจริงๆ ก็ให้ใช้โซนตรงนี้เป็นโซนสุดท้ายแล้วกัน ถามต่อว่าแล้วอย่างนี้วันจันทร์เนี่ยคุณเราจะเทรดยังไงดีเราจะ buy ได้ไหม ก็ต้องบอกว่าสามารถ buy ได้ ตอนนี้ราคาปิดตลาดนะครับอยู่ที่ประมาณ สองพันยี่สิบสี่ ผมแนะนำว่ารอทองย่อลงมาอีกนิดหนึ่ง ให้มันใกล้กับ สองพันสิบหก มากที่สุดครับนักลงทุนครับ เพราะว่าโซนแถวนี้เนี่ยมันจะมีคนมาช่วยนักลงทุนในการ buy ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นถ้านักลงทุน buy ได้แถวนี้จะเป็นอะไรที่ดีมาก เวลาโดนลากโดนทุบลงไปเนี่ย มันก็จะมีคนเข้ามาช่วยซ้อน เข้ามาช่วยช้อนได้ครับได้ง่ายๆ โอกาสที่จะพลาดมันก็จะยากด้วย พี่ๆขา buy พอเข้าใจตรงกันนะ อันนี้คือเราพูดถึงสองกรณี กรณีแรกคือคนที่ไม่มีของ กรณีที่สองคือคนที่ติดดอยนะครับ แต่เราจะไม่พูดรวมถึงคนที่ overtrade นะ เพราะคนที่ overtrade ส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยรอด ต่อให้มีโซนแก้ไม้ที่ผมให้กับนักทุนไปอย่างไรก็ตามแต่ก็ไม่รอด นะครับ นักทุนทันนะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆเข้าใจตรงกันและทันนะครับนักทุนครับ ผมขอเลขหนึ่งคนละหนึ่งตัวสำหรับนักทุนหน้า buy ครับ ต่อมาครับ เนี่ยครับอย่างพี่ชัยพักถามมาเดี๋ยวว่าทองมีแนวโน้มจะหลุด สองพัน ไหม สองพัน เนี่ยมันยังมีโอกาสลงถึงนะ เพราะว่าค่าเฉลี่ยของราคาทองคำการวิ่งการเคลื่อนไหวแค่หลักพันกว่าจุดเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่เอาจริงๆอย่างที่ผมบอกครับ ผมไม่กลัวนะ ทองหลุด สองพัน คุณลงมาได้ผมช้อนได้เหมือนกัน สองพัน เนี่ย ผมจะกลัวอย่างเดียว หนึ่งเก้าแปดแปด ถ้าจุดนี้รับไม่อยู่ อันนี้ผมจะเริ่มหวาดหวาดระแวงแล้วว่าทองหน้า buy ผม ถ้าจะแย่แล้ว ผมว่าผมพลาดแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่าผมไป buy แล้วทองมันยังลงหลุดอีก ทีนี้มาคุยถึงขา sell บ้าง คุณครับถามประโยคนึง ถามว่า ขา sell ขา buy เนี่ยใครเป็นต่อ ใครมีความได้เปรียบมากกว่ากันเอ่อต้องบอกแบบนี้ครับว่า คือจริงๆ ถ้าจะมาพูดแบบว่าภาพใหญ่เนี่ยมันก็ต้องบอกหน้า buy ถูกไหมนักลงทุน แต่เราส่วนใหญ่แล้วในไลฟ์ของเราเนี่ยเราก็มักจะเป็นนักลงทุนแบบรายย่อย ต้องการที่จะเทรดแบบว่ารายวัน ดังนั้น จะมาบอกว่าหน้า buy เป็นต่อมันก็ไม่ได้ ก็ต้องบอกว่าหน้า sell เป็นต่อจริงครับ ในระยะสั้นๆ ถ้าคุยกันแบบว่า day one จริงๆ ดังนั้นนะครับ คนที่ถือไม้ sell มาตั้งแต่บริเวณด้านบนเลยเนี่ยนักลงทุนครับ แถวๆประมาณ สองพันสามสิบ กว่า สองพันสี่สิบ กว่า ถามว่ายังถือได้ไหม คำตอบคือยังถือได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยขยับปรับตัวลงไปอยู่ที่โซน สองพันยี่สิบ กว่าๆแล้ว ติดนิดเดียว แนวรับโซนนี้ แนวรับโซน สองพันยี่สิบ ต้นๆเนี่ยยังทำหน้าที่ได้ดี แต่ราคาทองคำดันมาทำลักษณะ pattern แบบ flag ครับนักลงทุน pattern แบบ flag นักลงทุนดูสิเห็นไหมครับ flag นี่ดูยังไง ทุกท่านดูตรงนี้ได้เลยครับ มันจะมีตัวเลข Fibo บอกกับนักลงทุนอยู่ ว่าราคาใดๆก็ตามแต่หากว่าเกิดการกลับตัวย้อนกลับขึ้นมา และถ้าแตะแถวแถว Fibo สามสิบแปดจุดสอง กับตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และออกอาการเนี่ย แปลว่าตอนนี้ราคาทองคำกำลังทำ pattern แบบ bearish flag คำว่า bearish flag เนี่ยมันคือ pattern ในการลงต่อตามมุมมองทางด้านเทคนิคครับ และทุนลองดูนะเห็นไหม เวลาที่เข้าสู่โซนน้ำเงินตรงนี้ครับ นี่นี่ผมซูมให้ เข้าโซนน้ำเงิน มันแตะปุ๊บย่อ แตะย่อ แตะย่อ แตะย่อตลอดเลยครับ เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าทองคำเนี่ยมีปฏิกิริยานะ เวลาแตะที่ฟิโบ สามสิบแปดจุดสอง ดังนั้นวันจันทร์เนี่ยถ้าทองไม่สามารถรีบขึ้นมานะครับนักลงทุนครับจนกลับไปที่ สองพันยี่สิบหก สองพันสามสิบ ได้ กระผมเองเนี่ยหวั่นใจอย่างมากนะ ว่าราคาทองคำจะลงต่อ ดังนั้นผมถึงบอกหน้าบายไงว่า ถ้าเกิดว่านักลงทุนไม่ได้รีบเกินไปเนี่ยอย่าไปใจร้อน ถ้าเป็นไปได้ก็มารอบายนะครับนะ บริเวณแถวนี้ก็ยังดี นี่ ในโซนน้ำเงิน หรือว่าให้มันใกล้เคียงกับโซนน้ำเงินมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับหน้าบาย ค่อยรอแถวนี้ แต่ถ้าสำหรับหน้าเซลล์คนที่ไม่มีของเชื่อได้เลยว่า พอเขาเห็นว่าราคาทองคำนะครับ ขึ้นและย่อขึ้นและย่อหลายรอบแบบนี้ เขาจะทำอะไรรู้ไหมนักลงทุนครับ เปิดตลาดมาวันจันทร์ผมคิดว่าถ้าทองไม่ได้กระโดดกลับขึ้นไปนะ เขา sell เลย คือเขา sell ตั้งแต่เปิดตลาดเลยเหรอคุณครับ อาจจะรอหลัง แปดโมงเป็นต้นไป แปดโมง แปดโมงครึ่งนะครับ แม้ว่าตลาดจีนอาจจะยังอยู่ในช่วงของการปิดทำการนะ แต่มันก็จะมีเหมือนกับว่าช่วงเวลาที่นักลงทุนตลาดเอเชียเขาเข้ากัน มันเป็นเหมือนกับช่วงเวลาปกติของเขาที่จะทำการเทรด ดังนั้นมีความเป็นไปได้สูงมาก ว่าถ้าทองคำกลับไปที่ สองพันยี่สิบแปด สองพันสามสิบ ขึ้นไปตรงนี้ไม่ได้ มันจะไหลลงมา ถ้าไม่โลเดิมก็โลใหม่ เป้ามันมีอยู่แค่นี้ ดังนั้นขาบายวันจันทร์เนี่ยไม่ต้องรีบ ถ้าจบคืนนี้ไปเปิดตลาดมาวันจันทร์ทองไม่ได้แก็บขึ้นนะ ถ้าฟังกี่ครั้งฟังดีๆครับ เดี๋ยวผมย้ำให้รอบที่สอง ถ้าเปิดมาพรุ่งนี้ทองคำไม่กลับขึ้นไปด้านบน ซึ่งจากที่ตรวจสอบข่าวสารแล้วกับทั้งในและต่างประเทศจนถึงตอนนี้นะครับ เวลาประมาณ เอ่อ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที ผมยังไม่เห็นว่าจะมีข่าวสำคัญนะ ดังนั้นถ้ามันไม่กลับขึ้นขาบายนั่งนิ่งๆเลยครับ คนที่ไม่มีของอย่ารีบโดยเด็ดขาดนะครับ ส่วนขาเซล ถ้ามันไม่แก็บและเปิดมาราคาต่อกันเลยเนี่ย ถ้าไม่ขึ้นเกิน สองพันยี่สิบแปด แปลว่านักลงทุนสามารถ sell ได้เรื่อยๆ จบครับ แค่นี้เลย และเป้าในการลุ้นเนี่ย ถ้าไม่ใช่ low เดิม ก็ต้องเป็น low ใหม่ มีแค่สองอย่างแค่นี้เพียงพอแล้วครับ พี่ๆขา sell เข้าใจตรงกันไหมครับ ถ้าขา sell เข้าใจตรงกันขอเลขสองนะ แต่ขา sell ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าขา sell เป็นต่อในรูปแบบของการเทรดแบบรายวันจริง แต่ไม่ได้เป็นต่อในรูปแบบการเทรดที่จะเอาชนะลงลึกจนสามารถหลุดกลับไปเป็นหน้า sell ได้นะ โซนตรงนี้คือโซนที่ผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่าใครก็ตามที่ไม่มีของไม้ buy เขาเก็บแน่ๆ บริเวณราคาสามตัวนี้ครับ แนวรับสามตัวด้านล่างเนี่ยคือแนวรับราคา สองพันสิบหก สองพันสาม และก็ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ครับนักลงทุนมีแค่นี้จริงๆครับที่จะให้กับพี่ๆนักลงทุนเอาไว้ โอเคนะครับ น่าจะเป็นอะไรที่ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับนักลงทุนครับ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณนักลงทุนทุกท่านอย่างมากเลยนะครับผมที่ให้การสนับสนุนกระผมมาโดยตลอดเลยนะครับตอนนี้กระผมนั้นก็มีบริการห้องซิกแนลทองคำนะครับนักลงทุนครับใครที่ชอบเทรดทองคำเป็นหลักเดียวอย่าพลาดนะราคาตามโปรโมชั่นภาพที่เห็นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับนักลงทุนส่งสลิปการโอนเงินได้ที่ ไลน์ คูเปา Newsroom นะครับและเป็นที่แน่นอนเลยครับเฉพาะคนที่เห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้านักลงทุนสแกน คิว อาร์ Code ชำระเงินเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมแถมวันเพิ่มเป็นพิเศษให้เลยนะครับผมให้มากกว่าที่ปรากฏอยู่ที่บริเวณหน้าจอตอนนี้เลยแต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้อยากจะเข้าห้องซิกแต่ว่าอยากให้การสนับสนุนกระผมนะครับก็ตามกำลังศรัทธาได้เลยนะนักลงทุนใช้ คิว อาร์ Code ตัวเดียวกันเลยส่งสลิปที่ ไลน์ ไอ ดี ตัวนี้แล้วก็บอกผมว่าอยากให้การสนับสนุนครับสนับสนุนเท่าไหร่ก็ได้ครับแล้วแต่นักลงทุนเลยผมมีเป็นตัวคลิปวิดีโอ เทคนิคการเทรดทองสั้นๆมอบให้กับนักลงทุนเป็นการตอบแทนนะยังไงต้องขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากเลยแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ